บอกเลยไม่มีไม่ได้แล้วนะคะน้องๆ เพราะของชิ้นนี้มันเท่มากๆ นานๆทีจะมีแบบนี้ มันคือหน้ากากยักษ์โอนิของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ จะเป็นสีทองและแดงแบบนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดเขาแจกตั้ง สามหมื่น ชิ้นรีบมาทำได้เลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ map นี้เขาได้แจกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็กลับมาแจกใหม่ ซึ่ง quest แรกเนี่ยน้องๆจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา ห้า ชั่วโมงนั่นเอง จากนั้น quest ที่สองเนี่ยน้องๆจะต้องอัปเกรดสัตว์เลี้ยงของน้องๆจำนวน ห้าสิบ ตัวค่ะ และน้องๆนะคะจะต้องเล่นปลดล็อกไปถึงโลกที่สี่นะคะ ซึ่งตัวพี่แป้งเนี่ยยังอยู่แค่โลกที่หนึ่งเอง พี่แป้งก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่เราต้องอัปเกรดสัตว์เนี่ยมันจะอยู่ในโลกที่สอง สาม หรือเปล่านะคะน้องๆ ซึ่งวิธีการเล่นมันก็เหมือนทั่วๆไปเลยค่ะที่น้องๆเคยเล่นแบบแนวๆนี้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะน้องๆแน่นอนว่ามีคนอยากได้เยอะ น้องๆจะได้กันเยอะๆนะคะ แนะนำว่าให้ไปเปิดโลกด้วยนะคะ ฟาร์มไปเรื่อยๆในโลกที่หนึ่งนั่นเอง